เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มู่อิงซีขมวดคิ้ว หลายวันก่อนเมื่อเถาเอ๋อได้ยินข่าวจากด้านนอก ก็ไม่ยอมเอ่ยปากสักนิด เหตุใดวันนี้จึงรีบร้อน อยากจะรายงานด้วยตนเองขนาดนั้น ไม่ต้องรีบ ค่อยๆพูด เรื่องอะไร เธอวางตำราการรักษาลง มองไปทางเถาเอ๋ออย่างสงสัย พระชายา ได้ยินมาว่า ได้ยินมาว่าเมื่อคืนมีผู้บุกรุกเข้ามาในจวนอี้หวาง ผู้บุกรุกตรงเข้าไปยังสวนหลานเซียง คล้ายกับว่าจงใจเข้ามาลอบทำร้ายแม่นางลั่ว นางไม่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ น้ำเสียงมู่อิงซีไม่ได้ตระหนกตกใจ เรื่องนี้เธอรู้จากภาพอนาคตที่แตกกระจายนานแล้ว ลั่วอยู่ย่าเป็นผู้มีวิชา วิทยายุทธไม่นับว่าอ่อนหัด ทั้งยังมีโม่จิงอี้คอยปกป้องอยู่ข้างกาย เป็นธรรมดาที่จะไม่เป็นอะไร เมื่อนึกถึงโม่จิงอี้ ใจเธอก็รู้สึกเจ็บปวด การปกป้องของเขาที่มีต่อเธอเมื่อก่อน ตอนนี้กลายเป็นการปกป้องลั่วอยู่ย่าแทนแล้ว และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอตัดใจ ไม่ได้ยินข่าวว่านางได้รับบาดเจ็บ แต่เถาเอ๋อได้ยินว่าท่านอ๋องได้รับบาดเจ็บเพราะปกป้องนาง โอ้ เขาได้รับบาดเจ็บหรือ คิ้วของมู่อิงซีขมวดเล็กน้อย น้ำเสียงสูงขึ้นอยู่หลายส่วน แต่ไม่นานก็กลับมาเย็นชาอีกครั้ง จากนั้นมุมปากก็เผยรอยยิ้มเย็นออกมา พระชายา ท่านเป็นหมอ จะใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยมท่านอ๋องดูหรือไม่ หลังจากนั้นก็ค่อยๆแสดงความมีน้ำใจต่อท่านอ๋อง เพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดที่ท่านอ๋องมีต่อท่าน เถาเอ๋อรอคอยเช่นนี้ พระชายาถูกกักบริเวณอยู่ที่เรือนด้านข้างมาหลายวันแล้ว นางไม่เคยคิดจะออกจากเรือน ท่านอ๋องเองก็ไม่เคยเฉียดเข้ามาใกล้ คล้ายกับว่าลืมพระชายาไปแล้ว หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ตำแหน่งพระชายาจะต้องถูกผู้แซ่ลั่วนั่นแย่งไปสินะ ไม่ หมอในเมืองหลวงมีมากมาย เขาไม่ต้องการข้า เขาได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ล้วนไม่เกี่ยวข้องกับนางแล้ว มู่อิงซีคิดเช่นนี้แล้ว หยิบตำราการรักษาขึ้นมาอีกรอบ ไม่คิดที่จะเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจให้มากความ พระชายา ต่อจากนี้ไปท่านมีแผนการใดหรือไม่ หรือว่าท่านจะเก็บตัวอยู่ที่นี่ตลอดไป เถาเอ๋อร้อนรนจนกระทืบเท้า เหตุใดพระชายาจึงมีท่าทางราวกับไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้น มู่อิงซียิ้มเล็กน้อย แล้วส่ายหน้าเบาๆ ไม่ต้องเป็นห่วงข้า แผนการของเธอนั้นมี ตั้งแต่เธอย้ายมาที่นี่ ได้ปรับอารมณ์ให้เย็นลงแล้ว ใจเธอก็คิดแผนการขึ้นมาได้ เธออยากจะไปหาเสี่ยวหานและท่านผู้เฒ่าหมี บางทีการใช้ชีวิตอยู่ในป่าถึงจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเธอ ระยะเวลาการตั้งครรภ์ของเธอเกือบสามเดือนแล้ว หากยื้อเวลาต่อไป ท้องจะต้องปรากฏออกมาให้เห็นแน่ ในตอนนั้นที่โม่จิ่งอี้ออกศึก เธอคิดว่ารอให้เขากลับมาค่อยบอกเรื่องที่เธอตั้งครรภ์ แต่ตอนนี้เธอไม่คิดจะบอกเขาแล้ว ให้เธอจากไปพร้อมกับความลับนี้เถอะ เธอให้กำเนิดลูกได้ก็เลี้ยงเองได้ ถือว่านี่เป็นสิ่งแทนใจระหว่างเธอกับเขา สำหรับเถาเอ๋อ เธอไม่อยากให้นางหนีไปทนทุกข์ยากด้วยกัน ครอบครัวนางยังรออยู่ รอให้เธอจากไป เถาเอ๋อก็จะเป็นเพียงสาวรับใช้ในจวนอี้หวางคนหนึ่ง จวนอี้หวางคงไม่ถึงขั้นกลั่นแกล้งสาวใช้ธรรมดากระมัง หอชมจันทร์ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้ากักบริเวณพี่สะใภ้งั้นหรือ ลู่เซาเฉินสงสัยในสิ่งที่ตนเองได้ยิน จึงจ้องมองสหายอีกครั้งอย่างไม่แน่ใจ อืม โมจิงอี้รับคำ จากนั้นก็ยกกาเหล้าเทลงในจอกตน ชั่วขณะหนึ่ง ลู่เซาเฉินรู้สึกไร้ซึ่งคำพูด เหล้าจอกหนึ่งของเขายังไม่ทันจะดื่มหมด ส่วนโมจิงอี้ที่มีสีหน้าอึมครึมนั้น กลับดื่มเหล้าลงท้องจอกแล้วจอกเล่า จนไม่อาจนับได้ว่าดื่มไปเท่าไหร่แล้ว แขนเจ้ามีแผล ดื่มเหล้าให้น้อยหน่อยจะดีกว่า ลู่เซาเฉินกวาดตามองแขนด้านซ้ายของโมจิงอี้ที่ได้รับบาดเจ็บและพันผ้าไว้ราวกับขนมบะจาง พลางเอ่ยห้ามปราม แต่คำพูดเขาไม่ได้รับการตอบสนองจากอีกฝ่าย คนที่อยู่ตรงข้ามยังคงดื่มเหล้าต่อไปราวกับดื่มน้ำเปล่า สุดท้ายเขาจึงทำได้เพียงส่ายหน้าถอนหายใจ เจ้าทำเช่นนี้เพื่ออะไร ในเมื่อเจ็บปวดขนาดนี้ เหตุใดเจ้ายังต้องเลือกวิธีนี้ มือของโมจิงอี้ที่ถือจอกเหล้านิ่งชะงักไป หลังนิ่งเงียบไปนาน เขาก็กระแทกจอกเหล้าที่อยู่ในมือลงกับโต๊ะโดยแรง แล้วจะให้ทำเช่นไร ตอนแรกข้าคิดว่าก่อนกลับเมืองหลวง ให้ชื่อชูพานางไปอยู่หุบเขาเยาหมิง เพราะไม่หวังให้นางเข้าร่วมสนามรบแห่งการแย่งชิงนี้ แต่นางไม่ยอมไป เจ้าควรจะรู้ถึงความเป็นไปได้นี้ตั้งนานแล้ว พี่สะใภ้เป็นคนอย่างไรกัน นิสัยนางผงผางเพียงใด แต่ไหนแต่ไรมา นางก็ไม่เคยจะฟังคำสั่งแต่โดยดี ยิ่งนางแสดงออกด้วยท่าทีอ่อนโยนมากแค่ไหน ในใจก็คิดที่จะขัดคำสั่งมากแค่นั้น ลู่เซาเฉินนึกถึงสีหน้าของมู่อิงซีในยามที่ได้พบเจอ ไม่พูดไม่ได้ว่าช่างดูน่ากลัว เขามีชีวิตอยู่มานานหลายปีขนาดนี้ พบเจอผู้คนมามากมายขนาดนี้ พูดได้ว่าสตรีที่เขาไม่กล้ายั่วยุ หนึ่งในนั้นก็คือมู่อิงซี โม่จิ่งอี้นวดที่ระหว่างคิ้ว จริงที่ว่าเขาไม่ได้คิดทบทวนให้เหมาะสม นึกถึงความรู้สึกที่ตกตะลึงเมื่อหลายวันก่อน ตอนพ่อบ้านเก๋อบอกเขาตั้งแต่อยู่ในงานเลี้ยงฉลองของวังหลวง ว่าสีเอ๋อรอเขาอยู่ที่จวนครึ่งชั่วยามกว่า เขาไม่เคยคิดแม้สักนิดว่าชื่อชูจะขัดคำสั่งเขา ไม่พาตัวสีเอ๋อไป ในเวลานั้นเขารู้สึกกระวนกระวายใจ ทว่าลั่วหยูย่ายืนอยู่ข้างกาย เขาไม่อาจแสดงสีหน้าอะไรออกมา ได้แต่แสดงละครต่อไปด้วยความนิ่งสงบ มีเพียงเขาที่เข้าใจทุกอย่างดี ว่าเขาสนใจมากเพียงใด ว่าซีเอ๋อจะเข้าใจผิด เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลั่วหยูย่า แต่เขาจำเป็นต้องทำให้นางเข้าใจผิด จึงจะสามารถแสดงละครฉากนี้ให้จบได้ หากซีเอ๋ออยู่ที่หุบเขาโยหมิง คงจะดีกว่านี้มาก และความทุกข์ใจเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเขา พี่สะใภ้ไม่ยอมไปก็ไม่มีทางเลือก แล้วยังไง เจ้าไม่เพียงไม่ลองหาโอกาสพูดคุยกับนางดีๆสักครั้ง ยังสั่งกักบริเวณนางที่เรือนทิศตะวันตกอีก เจ้าทำให้พี่สะใภ้โกรธเช่นนี้ ในวันหน้าหากอยากอธิบายให้นางฟัง แม้แต่โอกาสเจ้าก็จะไม่ได้รับ อีกทั้งเรือนทิศตะวันตก สถานที่นั้นอันตรายมากเพียงไหน เจ้าเองไม่ใช่ว่าไม่รู้ ในช่วงนี้มีคนลอบทำร้ายคนในจวนมู่ ข้าได้ยินมาว่าเจ้ายังไล่ชื่อชูและคนอื่นไปอีก แม้แต่คนคุ้มกันนางเจ้าก็ไล่ไป ข้าว่าเป็นเพราะเจ้าตกหน้าผาสองครั้งสองครา ถึงทำให้หัวของเจ้าพังไปแล้ว ไม่ง่ายเลยที่ลู่เซาเฉินจะหาโอกาสต่อว่าสหายรักได้ ไหนเลยที่ปากเขาจะยอมกัดแล้วปล่อย แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจคือ โม่จิ่งอี้ไม่ได้ตอบโต้กลับ ยังคงยกจอกเหล้าดื่มอยู่เช่นนั้น พอได้แล้ว ดื่มเหล้าพอแล้ว ลู่เซาเฉินแย่งจอกเหล้าจากมือ ก่อนที่เขาจะเทเหล้าอีกครั้ง จอกเหล้าถูกแย่งไป โม่จิ่งอี้เหลือเพียงความกลัดกลุ้ม ด้วยเบื้องหลังของลั่วอยู่ย่า ข้าจะไว้ใจให้ซีเอ๋อและลั่วอยู่ย่าอยู่ใกล้กันได้อย่างไร ลั่วอยู่ย่าไม่เพียงเฉลียวฉลาดยังขี้สงสัย มู่หงหมิงก็ถูกจับขังแล้วหากบุตรสาวของเขายังอยู่ที่เรือนหลักของจวนอี้หวางรอบตัวยังมีองครักษ์หญิงสี่คนคอยดูแลแล้วจะให้ลั่วอยู่ย่าเชื่อถือข้าได้อย่างไร พอดีกับที่ทางหลานเยียนต้องการกำลังเสริมจากชื่อชูข้าจึงส่งพวกนางไปส่วนเรื่องซีเอ๋อถูกกักบริเวณ หากไม่กักบริเวณนาง ตอนนี้ที่นางกำลังโกรธไม่ว่าจะเดินไปที่ใดบริเวณใดในจวนอี้หวางหรือออกจากจวนอี้หวางก็ล้วนอันตรายทั้งสิ้น ขอเพียงข้ากักบริเวณนาง อาศัยการกักบริเวณก็สามารถให้ทหารซุ่มเฝ้าทั่วทั้งเรือนทิศตะวันตกได้อย่างเปิดเผย ตอนนี้ที่นั่นปลอดภัยมาก พี่สะใภ้เป็นคนฉลาดเจ้าเล่าแผนการทุกอย่างให้นางฟังนางจะสามารถให้ความร่วมมือกับเจ้าได้ ร่วมมือจะให้ความร่วมมืออย่างไรให้ข้าบอกนางว่าเรื่องของข้ากับลั่วอยู่ย่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงจากนั้นก็ไปไหนมาไหนด้วยกันกับลั่วอยู่ย่าต่อหน้านาง ข้าทำไม่ได้หลังนางรู้แล้วจะต้องไม่เห็นด้วยแน่เมื่อถึงเวลานั้นมีความเป็นไปได้อย่างมากที่อาจทำอะไรนอกเหนือการควบคุมของข้า เช่นนั้นมีสู้รักษาสถานการณ์ตอนนี้กักบริเวณนางไว้ในเรือนอย่างน้อยยังสามารถคุ้มครองความปลอดภัยของนางได้ ตอนนี้สิ่งที่ข้าสามารถทำได้ มีเพียงทำทุกอย่างให้จบลงโดยเร็ว โม่จิ่งอี้หลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อนใช้มือค้ำยันศีรษะทั่วทั้งร่างกายแสดงออกว่าหมดกำลังใจไหนเลยจะมีท่าทางฮึกเหิมดังเช่นเมื่อตอนอยู่ในสนามรบลู่เซาเฉินส่ายหน้าเขารู้ตั้งนานแล้วว่ามู่อิงซีคือจุดอ่อนของสหายทำให้โม่จิ่งอี้กลายเป็นคนลังเลสองจิตสองใจอยู่ตลอดเขาในเมื่อก่อนโดยพื้นฐานแล้วไม่มีทางมีความกังวลเช่นนี้ บางทีพี่สะใภ้อาจยินยอมที่จะเสี่ยงอันตรายแต่ไม่ยอมที่จะเป็นเช่นในตอนนี้ที่ถูกเจ้าทอดทิ้งมองดูเจ้าเปลี่ยนใจไปหาหญิงอื่น คนเราน่ะนะมักจะถูกความรู้สึกผูกมัดเอาไว้ ลู่เซาเฉินยืนพูดความคิดอยู่ทางด้านข้างทำให้โม่จิ่งอี้ที่ได้ฟังต้องนิ่งชะงักไป บอกคนของเจ้าให้รีบสืบหาเบื้องหลังของลั่วหยูย่าโดยเร็ว โม่จิ่งอี้รู้สึกร้อนใจเป็นอย่างมากเขาแทบจะรอให้ลั่วหยูย่าหายไปไม่ไหวแล้วเขาอยากใช้ชีวิตกับซีเอ๋อดังเช่นเมื่อก่อน หากตรวจสอบได้ง่ายขนาดนั้น พวกเราคงไม่ถึงขั้นหาเบาะแสของผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ได้จนถึงตอนนี้ ไม่ง่ายเลยกว่าจะหาเบาะแสได้ สหายรัก ในเมื่อเลือกเส้นทางนี้แล้ว เดินมาถึงจุดนี้ เจ้าต้องอดทนไว้ ลู่เซาเฉินตบไหล่อีกฝ่ายเบาๆเป็นการปลอบโยน หากเจ้ากังวลในตัวพี่สะใภ้ ข้าคิดว่าเทียบกับการสืบหาเบื้องหลังของลั่วอยู่ย่า เจ้าพาพี่สะใภ้หนีไปอาจง่ายกว่ามาก ต้องการให้ข้าหาคนปลอมตัวเป็นผู้บุกรุก แอบเข้าไปในเรือนทิศตะวันตกของจวนอี้หวาง แล้วลักพาตัวพี่สะใภ้ไปหรือไม่ ทำราวกับว่านางหายตัวไป จากนั้นก็บังคับพานางไปที่หุบเขาเยาหมิง บุตรสาวของจวนมู่หายไปทีละคน แม้จะปล่อยข่าวว่าพี่สะใภ้หายตัวไป ก็ไม่มีใครสงสัย ก่อนหน้านี้ที่จริงเจ้าก็ตั้งใจจะส่งนางไปที่หุบเขาเยาหมิงอยู่แล้วมิใช่หรือ รอให้ถึงหุบเขาเยาหมิง ข้าค่อยอธิบายเรื่องของเจ้ากับลั่วอยู่ย่าให้นางฟัง พอนางวางใจได้ ประกอบกับนางไม่ต้องพบเจอหน้าพวกเจ้าทุกวัน ไม่แน่นางอาจเข้าใจสิ่งที่เจ้าทำก็ได้ ลู่เซาเฉินออกความคิดเห็นอย่างน่าสนใจ แต่พอสังเกตสีหน้าอึมครึมของโม่จิงอี้ ก็สงบปากสงบคำลงอย่างไม่เต็มใจ ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้าจะต้องบอกแน่ว่าพี่สะใภ้ไม่เห็นด้วย จิงอี้ แหที่ผู้เบื้องหลังหว่านออกไป นับวันก็ยิ่งกว้างมากขึ้น ฐานะของลั่วอยู่ย่าก็ยังไม่ชัดเจน ผู้บุกรุกเมื่อคืน ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นคนของลั่วอยู่ย่าที่มาทดสอบเจ้า หรือเป็นหนึ่งในศัตรูของพวกเจ้า ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ต้องระวังตัวให้ดี เมื่อนึกขึ้นได้ถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ ลู่เซาเฉินก็รู้สึกปวดศีรษะขึ้นมา จึงเอ่ยเตือนอย่างขอไปที อย่างไรข้าก็คิดว่าเจ้าควรสารภาพความจริงกับพี่สะใภ้ หากนางเป็นเทพธิดา ยังสามารถใช้ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตที่มี ช่วยทำให้สถานการณ์ราบรื่น สายตาเย็นเยียบของโม่จิงอี้จ้องมองมาที่เขา ใบหน้าเต็มไปด้วยความเย็นชา ลู่เซาเฉิน หรือเจ้าไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของทุกคนในเจียงหู แย่งชิงเทพธิดาเพราะเหตุใด หากจะพูดให้น่าฟังหน่อยก็คือเทพธิดา แต่ความจริงคือการถูกผู้อื่นนำไปใช้เป็นหุ่นเชิด หมากตัวหนึ่ง ไม่ต่างกับทาสรับใช้ ได้ได้ได้ ต่อไปข้าจะไม่พูดเช่นนี้อีก เขาเองก็ถือเป็นคนที่ตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว ก่อนหน้านี้โม่จิงอี้ก็คือคนหนึ่งที่ตามหาเทพธิดา แม้ว่าเป้าหมายของเขากับคนอื่นนั้นจะมีความแตกต่างกันก็ตาม จิงอี้ หากลั่วอยู่ยากคือสายลับของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ให้นางพักอยู่ในจวนเจ้า ไม่ต่างจากการล่ออันตรายเข้าหาตัว หากพวกเขาบุกล้อมทางด้านในและด้านนอก พี่สะใภ้ก็จะยิ่งมีอันตรายมากขึ้นไปอีก นางไม่มีทางได้โอกาสนั้น ขอแค่นางยังอยู่ในจวน มีทหารซุ่มคอยเฝ้าอยู่แล้ว หากนางกล้าแตะต้องซีเอ๋อจริง ขอเพียงเกิดความผิดปกติแม้เพียงนิด ถึงตอนนั้นแม้จะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น ข้าก็ไม่มีทางที่จะเก็บนางไว้ ทางที่ดีที่สุดควรเป็นเช่นนั้น เมื่อแผนการเกิดขึ้นภายในใจมู่อิงซี เธอก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปอีก ในตอนนี้ที่ไม่เหนื่อย ประกอบกับเงื่อนไขในตอนแรก ใจเธอจึงจดจ่ออยู่ที่การทดลองยาถอนพิษซินกู แต่ไหนแต่ไรเธอเป็นคนที่เมื่อเริ่มลงมือทำแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ ในเมื่อตอนแรกรับปากกับตระกูลชู่แล้ว ว่าจะช่วยชู่จือฟู และสัญญากับอี้ฉือหง ว่าจะรับผิดชอบระยะสุดท้าย เธอก็ไม่อยากจะทิ้งกลางคัน ยิ่งไปกว่านั้นการศึกษาพิษซินกูนี้ เธอเองก็เริ่มรู้เบาะแสแล้ว การปรุงให้กลายเป็นยาคงใช้เวลาอีกไม่นาน เวลาว่างที่เหลือ เธอก็ปรุงยาที่เคยรับปากว่าจะทำให้กับลู่เซ่าเฉินด้วย รอเพียงโอกาสที่จะมอบให้เขา เมื่อถึงเวลานั้นก็ถือว่าเธอไม่ติดค้างผู้ใดแล้ว สามารถไปจากเมืองหลวงได้อย่างสบายใจ เวลาผ่านไป การปรุงเม็ดยากู่มาถึงจุดสิ้นสุด มู่อิงซีเริ่มวางแผนที่จะไปจากจวนอี้หวาง หลายวันมานี้เธอคอยสังเกตเหตุการณ์ด้านนอกเรือน องครักษ์ที่คอยเฝ้ามีมากมาย หากเธอคิดจะจากไปโดยตรง คงไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เธอก็ไม่ได้เป็นกังวล ยังคงปรุงยาเช่นวันปกติ อ่านตำราการรักษา กระทั่งทดลองศึกษาค้นคว้าและปรุงยาถอนพิษออกมา ในเวลาพลบค่ำ เธอเรียกเถาเอ๋อมา แล้วยื่นจดหมายให้นาง เถาเอ๋อช่วยข้านำจดหมายฉบับนี้ไปมอบให้โม่จิงอี้ เจ้ารอเขาอ่านจดหมายเสร็จแล้ว ให้เขาตอบคำถามมาด้วย เถาเอ๋อดีใจยกใหญ่ รับจดหมายไปอย่างรวดเร็ว พยักหน้าอย่างแข็งขัน พระชายา เถาเอ๋อจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณฟ้าดิน ในที่สุดพระชายาก็คิดได้ ไม่อยากถูกกักบริเวณอยู่ในเรือนด้านข้างอีกต่อไป คิดที่จะเจรจากับท่านอ๋องด้วยตัวเอง เถาเอ๋อดีใจอย่างมาก เข้าใจความหมายของมู่อิงซีผิดทั้งหมด มู่อิงซีรู้ว่านางเข้าใจผิด แต่ไม่ได้อธิบายอะไร ปล่อยให้นางออกไปรายงานด้วยความดีใจ เถาเอ๋อไปที่เรือนทิศเหนือ กลับได้รับคำตอบว่าโม่จิงอี้ไม่อยู่ หลายวันมานี้โม่จิงอี้ออกไปแต่เช้า กว่าจะกลับมาก็มืดค่ำ ไม่ค่อยอยู่ที่จวนสักเท่าใด ทว่าเถาเอ๋อยืนหยัดที่จะรออยู่ทางด้านนอกของเรือนทิศเหนือ รอเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามเต็ม ท้ายที่สุดโม่จิงอี้ซึ่งมีกลิ่นเหล้าคละคลุ้งก็ปรากฏตัวในตอนนั้นที่โม่จิงอี้เห็นนางก็ตื่นจากความเมาไม้ครึ่งหนึ่ง สายตาของเขาดูดำดิ่ง เข้าใจการที่เถาเอ๋อมาว่าต้องเป็นความต้องการของซีเอ๋อแน่ เกิดเรื่องอะไรกับซีเอ๋อ ใจเขารู้สึกเป็นกังวล อยากรีบเดินเข้าไปถาม แต่เข้าใจดีว่าในสวนหลานเซียงยังมีลั่วอยู่ย่า ซึ่งมีประวัติที่มาไม่ชัดเจน เขาจึงพยายามบังคับใจไม่ให้ถามถึงมู่อิงซี ทำหน้านิ่ง เดินไปทางอี้เหอซวนด้วยสายตาเคร่งขรึม ท่านอ๋องเพคะ เถาเอ๋อวิ่งตามไปอย่างขลาดกลัว ฝีเท้าโม่จิงอี้หยุดลง ถามด้วยท่าทีเคร่งขรึม มีเรื่องอะไร เถาเอ๋อดึงจดหมายออกมาจากปลายแขนเสื้อ แล้วส่งไปทางโม่จิงอี้ ท่านอ๋อง นี่คือจดหมายที่พระชายาให้บ่าวนำมามอบให้ โม่จิงอี้ไม่ได้ยื่นมือออกไปรับด้วยตนเอง เป็นเก๋อเฉาที่อยู่ด้านข้างยื่นมือออกไปแทน เก๋อเฉารับจดหมายไป ได้ยินโม่จิงอี้กล่าว กลับไปเถอะ รอข้ามีเวลาว่างแล้วจะอ่าน แต่ว่าท่านอ๋อง พระชายาให้บ่าวรอให้ท่านอ่านเสร็จแล้วนำคำตอบกลับไปให้นางด้วยเพคะ คิ้วโม่จิงอี้ขมวดขึ้น รีบร้อนขนาดนี้ มิใช่ว่าเกิดเรื่องขึ้นจริง เขาหยิบจดหมายมาจากมือของเก๋อเฉา เพิ่งจะเปิดออก ในสวนหลานเซียงก็มีร่างสวมชุดสีแดงร่างหนึ่งปรากฏ โม่จิงอี้กำจดหมายไว้ในมือแน่น ต่อหน้าลั่วหยูยา เก็บจดหมายไม่เหมาะสม ไม่เก็บจดหมายก็ไม่เหมาะสมอีก จิงอี้ ท่านกลับมาแล้วหรือ ลั่วหยูยาเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ นางยิ้มให้โม่จิงอี้แล้วเดินมาหา อีกทั้งยังเอ่ยตำหนิ ท่านออกจากจวนไปทั้งวัน ข้าจำได้ว่าท่านมีบาดแผลที่มือ จึงรอท่านมาตลอดทั้งวัน อา มือท่านมีแผล เหตุใดยังดื่มเหล้าจนมีกลิ่นคละคลุ้งกลับมา เอ๊ะ นั่นจดหมาย นี่มิใช่สาวใช้ของพี่สาวมู่หรือ เป็นจดหมายของนางที่มอบให้ท่าน หลังบ่นเสร็จ ชั่วขณะนั้นคล้ายกับนางจะมองเห็นจดหมายที่อยู่ในมือโม่จิงอี้ โม่จิงอี้กวาดตาอ่านเนื้อหาในจดหมายอย่างลวกๆ รู้ว่าซีเอ๋อไม่เป็นไรก็โล่งใจ ขณะเดียวกันก็คิดใช้แผนซ้อนแผน เขาจึงไม่ได้ปิดบัง ยื่นจดหมายให้ลั่วหยูยาอ่านอย่างเปิดเผย มุมปากยังบิดโค้งขึ้นแสดงรอยยิ้มเยือกเย็น คิดจะใช้เงื่อนไขกับข้า ฮะ หญิงที่ไม่รู้จักประมาณตน สายตาลั่วหยูหย่ามองไปทางจดหมายฉบับนั้น บนจดหมายเขียนไว้เรียบง่ายหนึ่งประโยค ข้าขอใช้ยาถอนพิษซินกู เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการพบหน้าท่านพ่อสักครั้ง โมจิงอี้ใช้สายตาเย็นชามองไปทางเถาเอ๋อ ซึ่งมีท่าทีหวาดกลัว กลับไปบอกนาง ข้าให้นางได้สมดั่งใจ พรุ่งนี้เช้า จะมีคนพานางไปที่ศาล เมื่อเถาเอ๋อได้รับคำตอบก็ไม่ได้อยู่ต่ออีก ย่อตัวลงทำความเคารพหมุนตัวกลับแล้วจากไป โมจิงอี้ส่งเสียงเหอะเยือกเย็น เป็นจริงดังที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกนั้นแน่นแฟ้นนัก ข้าอยากจะรู้เสียจริง ว่าพ่อลูกพวกนั้นจะปรึกษาเรื่องอะไรกัน จิงอี้ ท่านช่างเย็นชากับพี่สาวเสียจริง เย็นชาหรือ ตั้งแต่ครั้งแรกที่นางเข้าใกล้ข้า ก็เพราะมีจุดประสงค์อื่น นี่ถือว่าข้าเมตตานางมากแล้ว ขณะพูดประโยคนี้ออกมา เขาก็สังเกตสีหน้าของลั่วหยูย่า แต่ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงจากนาง ลั่วหยูย่าเพียงตอบอย่างเห็นดีเห็นงามด้วย ไม่ผิด ผู้ที่คิดไม่ดี ไม่สมควรเก็บไว้ข้างกาย แต่ว่าอะไรคือพิษซินกู่หรือ นางกระพริบตาปริบ หันหน้าถามด้วยความสงสัย ในใจโม่จิงอี้ยิ้มเยือกเย็น อดไม่ได้ที่จะนับถือความสามารถในการแกล้งทำไขสือของนาง ลั่วหยูหย่าจะไม่รู้จักพิษซินกู่ได้อย่างไร ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ